สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ ราศีกรกฎราศีพิจิก และก็ราศีมีน ดวงชีวิตเริ่มเปลี่ยนแล้วหรือยังเรามาฟังคำนายดวงของชาวธาตุน้ำกันได้ครับว่าการเปลี่ยนแปลงความสำเร็จ ความก้าวหน้านะครับมาจดจ่อรอคอยคุณแล้วไหมการเปลี่ยนแปลงมาถึงคุณแล้วหรือยังเป็นผลในทางที่ดีด้านอะไร มาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยครับว่าดวงของชาวธาตุน้ำนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับดวงสำหรับชีวิตคุณแล้วจะเห็นผลด้านอะไรบ้างนะครับการเปลี่ยนแปลงดวงที่จะเกิดขึ้นสำหรับชีวิตคุณจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านอะไรมาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งกันได้เลยครับผมบอกเลยว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าสิ่งที่จะดีสำหรับชีวิตของชาวธาตุน้ำคือเรื่องของการงานนะครับผมบอกเลยว่าจะดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่จะทำธุรกิจนะครับหรือว่าลงทุนด้านธุรกิจเพิ่มเติมหาลู่ทางหาตังค์เพิ่มหาลู่ทางหาความสำเร็จเพิ่มหาลู่ทางหาช่องทางดีๆสำหรับความก้าวหน้าและสิ่งที่จะเติบโตสำหรับคุณถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเห็นผลในทางที่ดีดวงชีวิตเริ่มเปลี่ยนแล้วหรือยังผมบอกว่าเริ่มเปลี่ยนณจุดนี้ครับถ้าคุณลงทุนต่อยอดให้กับตัวเองหาลู่ทางแห่งความสำเร็จหาลู่ทางใหม่ๆให้กับชีวิตผมบอกเลยว่าความก้าวหน้ามาจดจ่อรอคอยเพราะคุณอาจจะไม่ได้เดินอย่างคนเดียวจะมีแฟนมีความรักมีครอบครัวมีเพื่อนมีคนใกล้ชิดมาร่วมเดินทางไปกับธุรกิจของคุณนะครับผมบอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่จะลงทุนทำบางอย่างเพื่อเป็นลู่ทางแห่งความสำเร็จในอนาคตนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับและเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับชีวิตคุณเกิดขึ้นมีคนมาให้โอกาสและตัวคุณเองก็พาตัวเองเนี่ยไปอยู่ณโอกาสนั้นๆที่คนหยิบยื่นให้ด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆมากๆสำหรับชีวิตคุณณช่วงนี้มีโอกาสดีเข้ามามีตังล่องช่องทางใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเกิดขึ้นด้วยนะครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับดวงชีวิตเริ่มเปลี่ยนหรือยังนะครับสำหรับชาวธาตุน้ำนะครับที่ที่สองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับเป็นผลในทางที่ดีคุณจะรู้จักว่ารักตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเข้าใจตัวเองมากขึ้นมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นหลายๆคนนะครับออกจากงานประจำมาเพื่อทำธุรกิจเป็นของตัวเองประกอบสัมมาอาชีพเพื่อหล่อเลี้ยงตัวเองยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับมองหาความก้าวหน้ามองหาความสำเร็จมองหาความพยายามใช้ความอดทนความเพียรเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเกิดขึ้นมองลู่ทางแห่งความสำเร็จและความก้าวหน้ามาเป็นอันดับหนึ่งถือว่าเป็นผลในทางที่ดีทั้งหมดนะครับแม้รายได้มันจะน้อยนะช่วงแรกแต่ผมบอกเลยว่าอนาคตอันไกลจะมีแต่สิ่งดีวิ่งเข้าหาคุณนะครับเพราะตัวคุณเองเนี่ยรักตัวเองเป็นเลยทำให้มีใจเนี่ยที่จะเผื่อกับเรื่องธุรกิจเรื่องมิตรเรื่องบริวารนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นด้านธุรกิจคุณจะไม่ได้เดินแค่คนเดียวคุณจะมีมิตรบริวารคนใกล้ชิดและคนในครอบครัวเดินขนาบคู่กันไปนะครับและช่วยลงทุนช่วยจัดการช่วยเข้ามามีผลนะครับกับเรื่องธุรกิจและลู่ทางใหม่ๆเห็นผลในทางที่ดีนะครับสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับดวงชีวิตเริ่มเปลี่ยนหรือยังนะครับสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนนะครับสุดท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เห็นผลในทางที่ดีอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหลายๆคนออกจากงานประจำมาเพื่อลงทุนเป็นของตัวเองมาทำอะไรเป็นของตัวเองมาสร้างชีวิตใหม่มายืนด้วยลำแข้งเป็นของถือว่าเป็นโอกาสดีๆมากๆเลยนะครับเพราะช่วงนี้เองเนี่ยของชาวธาตุน้ำเนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ๆสำหรับชีวิตการลงทุนเห็นผลทางที่ดีนะครับดวงของชีวิตคุณเนี่ยก็กำลังเริ่มจะดีขึ้นความรักที่มันไม่เข้าล็อกเข้ารอยก็จะดีขึ้นในท้ายที่สุดนะครับรวมถึงสถานะคนคุยก็จะได้พัฒนาเป็นแฟนเป็นความรักนะครับดีขึ้นในทุกๆมิติเลยนะครับทั้งการงานการเงินความรักนะครับและความสำเร็จนะครับแต่ผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับและการงานเองคุณจะไม่ได้เดินอย่างโดดเดี่ยวคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือนะครับหรือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเพื่อต่อยอดให้กับชีวิตและมองภาพอนาคตอันไกลได้อย่างสำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนครับ